สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของร้านอาหารไทยกันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยเราอ่ะคงจะชินกันอยู่แล้วเนาะกับการกินแบบผัดกะเพรานะครับผมหรือว่าการกินแบบ ผัดไทยการกินแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบเนี้ยเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นอาหารประจำวันของเราอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำพูดแล้วก็หิวขึ้นมาเลยนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับผมมันมีเงื่อนงำอยู่นะครับอาหารไทยเนี่ยนะครับผมโด่งดังไปทั่วโลกเลยถูกไหมเรียกได้ว่าต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยโอ้ยใครๆก็ชอบใครๆก็อยากกินท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าในอเมริกาเนี่ยมีร้านอาหารไทยเยอะมากๆนะครับจนเรียกได้ว่าเกือบจะทุกเมืองเลยเนี่ยต้องมีร้านอาหารไทยอยู่ด้วยแล้วทำไมนะครับผมร้านอาหารไทยเนี่ยถึงมีอยู่ทั่วอเมริกาเลยนะครับคนอเมริการักอาหารไทยขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ในอเมริกาด้วยซ้ำนะครับทั่วทุกมุมโลกเนี่ยก็มีร้านอาหารไทยเนี่ยโอ้ยไปอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับโอ้ยควรภูมิใจหน่อยนะเนี่ยโอ้คนชอบอาหารไทยกันแต่จริงๆนะครับผมเรื่องราวนี้นะครับมันมีลับลมคมในอยู่นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะเห็นแบบเกาหลีมีอะไร K-pop ถูกป่ะเกาหลีมีแบบ K-drama โอ้นักร้องนักแสดง แจ๋วสุดยอดเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยดังๆเลยอะไรหนัง AV การ์ตูนครับอนิเมะนู่นนี่นั่นนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับรูปแบบของอาหารไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าไอ้คำว่าอาหารไทยจริงๆเนี่ยนะครับผมก็หลายๆคนก็บอกว่าเกิดขึ้นนะครับในตอนที่เราเปลี่ยนจากความเป็นสยามเนี่ยนะครับมาเป็นประเทศไทยแล้วก็มีการปฏิวัติวัฒนธรรมกันขึ้นมานะครับผมแบบว่าให้คนเนี่ยนะครับเหมือน westernize มากขึ้นนะทำให้เราเหมือนโลกตะวันตกเหมือนโลกที่เจริญแล้วมากขึ้นนะครับผมโดยจอมพลป.พิบูลสงครามนั่นเองซึ่งอันนี้เองเราก็คงจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับจากการเรียนสังคมเรียนประวัติศาสตร์ในมัธยมในประถมอะไรก็ว่าไปนะครับเรื่องนี้ผมยังจำได้อยู่เลยว่าเราเคยเรียนนะครับผมแต่เรื่องที่มันลึกกว่านี้นะครับผมก็จะถูกเจาะลงมาในคลิปนี้นี่แหละทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับผมได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับร้านอาหารไทยมากขึ้นนะครับว่าทำไมมันถึงไปอยู่ในต่างประเทศเยอะขนาดนี้นะครับเรื่องนี้นะครับผมได้เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารนะก็มักจะถูกนำมาใช้นะครับผมให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นชาตินะครับให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเพราะว่าแบบเฮ้ยถ้าอีอันนี้เนี่ยกินอันนั้นอีกคนนึงโอ้กินไม่เหมือนกันเลยถูกป่ะมันจะเหมือนเป็นคนกลุ่มเดียวกันได้ยังไงนะครับซึ่งแน่นอนละมันก็คงไม่ได้กินเหมือนกันหมดหรอกแต่มันก็จะมีอาหารเป็นเซตอะไรแบบนี้ที่แบบว่าอ๋ออันนี้แหละอาหารไทยดูแล้วรู้เลยผัดไทยแน่นอนของไทยอะไรประมาณนี้แหละครับทีนี้เองเนี่ยนะครับผมในปี 2002 เนี่ยนะครับทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็มีโครงการสนับสนุนเนี่ยนะครับผม global ไทยออกมาเลยเนี่ยที่จะส่งครัวไทยไปครัวโลกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นยุทธศาสตร์ทางการทูตก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ผิดถูกไหมเพราะมันเป็นการแผ่ขยายวัฒนธรรมของไทยออกไปเนี่ยนะครับและเรียกได้ว่าเฮ้ยพอลองแล้วเนี่ยนะครับมันก็ work นั่นเองแต่แบบว่าเฮ้ยกว่าที่จะไปได้อะมันไม่ใช่ว่า จู่ๆคนเราบอกเอ้ยเราจะเปิดร้านอาหารที่อเมริกาแล้วเราจะไปได้เลยถูกปะพ่อค้าแม่ขายทั่วไปที่ผัดกะเพราอยู่อะการจะไปอเมริกาได้เนี่ยต้องมีเงินทุนขนาดไหนมันยากมากๆนะครับผมมันไม่ใช่แบบง่ายๆเลยนะที่จะแบบเฮ้ยจู่ๆเราจะย้ายถิ่นฐานของเราอะแล้วก็ไปเปิดธุรกิจเริ่มใหม่ได้มันต้องมีเงินทุนถูกปะพ่อค้าแม่ขายเนี่ยไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ากำแพงเรื่องภาษาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวหลักเหมือนกันนะครับที่นี้เองเนี่ยนะครับทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้ออกนะครับผมโปรแกรมขึ้นมานะครับเป็นเหมือน3 prototype นะครับผมของตัวร้านอาหารไทยที่จะไปเปิดใน 3 ประเทศนะครับผมมีอยู่ 3 ชื่อนั่นเองเรียงลำดับไปตั้งแต่ Elephant Jump นะครับผมอันแรกนะครับแล้วก็อันที่2นะครับผมเป็น Cool Basil แล้วก็อันที่3เนี่ยนะครับผมเป็น Golden Leaf ซึ่ง 3 อันนี้แตกต่างกันยังไงนะครับมันเป็นโมเดลร้านอาหารที่แบบว่าเป็น prototype มาให้เลยทำให้พ่อค้าแม่ขายที่ต้องการไปเปิดร้านอาหารเนี่ยเฮ้ยโอเคเรามีแบบ guideline มาแล้วว่าเราจะทำยังไงนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยโดยแบบที่1เนี่ย Elephant Jump เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นร้านอาหารไทยแบบที่ไม่ได้แบบหรูหราอะไรมากนะครับผมแบบว่าเน้นอาหารไทยอะไรแบบนี้ไปเลยไม่ได้เน้นความหรูอะไรแบบนี้นะครับผมก็แบบว่าเขาก็เขียนมาว่าแบบราคาอาหารเนี่ยจะอยู่ที่ 5-10 ดอลลาร์ต่อคนนะครับผมก็แบบ 150-300 อะไรแบบนี้นะครับโอเคอันนี้คือแบบแรกนะครับผมจากนั้นเองเนี่ยนะครับอย่างที่2เนี่ย Cool Basil นะครับก็จะเป็นแบบร้านอาหารที่แบบเฮ้ยเป็นทางการมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ามีการแบบผสมผสานความเป็น international เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็อาหารเนี่ยจะเป็นแบบ complete meal มากขึ้นน่ะก็อาจจะมีข้าวมีแกงอะไรแบบนี้ด้วยแบบแรกเนี่ยเป็นแบบอารมณ์แบบฟาสต์ฟู้ดหน่อยๆข้าวผัดจานนึงผัดกะเพราจานนึงอันนี้ก็แบบจัดเต็มขึ้นมาหน่อยนะครับซึ่งราคาเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ที่แบบว่าประมาณ 15 ดอลลาร์ถึง 25 ดอลลาร์ต่อคนนะครับก็แบบ 450 ถึงแบบว่าประมาณ 700 อะไรแบบเนี้ยนะครับก็คือแบบเฮ้ยกินดีขึ้นมาหน่อยแต่แบบว่าอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เหมือนเราไปกินที่สวนอาหารอะไรแบบนี้สวนอาหารที่แบบหรูๆหน่อยเนี่ยเราจะอยู่ในอันสุดท้ายนะครับซึ่งก็ถูกจัดหมวดหมู่ไว้ในชื่อ Golden Leaf นั่นเองนะครับผมหรือว่าแบบใบไม้ทองคำอะไรแบบนี้ซึ่งต่อหัวเนี่ยนะครับผมจะแบบ High End เลยอะแบบคนละ 25-30 ดอลลาร์ก็แบบ700ถึง 1,000 อะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็คือกินแบบจัดเต็มเลยนะครับวัตถุดิบดีๆเมนูโดนๆรวมไปถึงการตกแต่งร้านที่ค่อนข้างจะออกมาแบบประณีตมีความหรูหรามากกว่าเดิมนั่นเองครับแล้วคนที่สนใจเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นอย่างมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแบบจัดหาดีลจัดหาอะไรต่างๆให้นะครับผมรวมไปถึงเนี่ยเฮ้ยลองมีการแบบทำ research อะไรแบบนี้ด้วยนะว่าแบบเฮ้ยคนที่นี่เนี่ยคนที่เราจะไปเปิดอะมันจะแบบว่ารับรสชาติของไทยได้ขนาดไหนคนที่นี่เขากินเผ็ดขนาดไหนกันเพราะว่าแบบอาจจะไม่ได้กินเผ็ดไงต้องปรับรสชาติให้เข้ากับพื้นที่ที่ไปด้วยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าคือดันกันเต็มที่สุดลิ่มทิ่มประตูครับผมและแน่นอนนะครับมันก็ออกมา work มากๆนะครับผมจากไอเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับทำให้ร้านอาหารไทยเนี่ยนะครับผมเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าในต่างแดนเลยนะครับผมจากประมาณ 5,000 เนี่ยเป็นแบบ 15,000 5 เลยนะครับแบบทั่วโลกเลยนะและในอเมริกาเองเนี่ยก็มีถึงประมาณ 5,000 กว่าร้านเลยนะครับซึ่งถ้าเอามาเทียบนะครับผมกับจำนวนประชากรเนี่ยเรียกได้ว่าคนไทยอ่ะมีอยู่ประมาณ 300,000 กว่าคนนะครับผมในอเมริกานะแต่มีร้านอาหารอยู่ถึง 5,000 อ่ะเท่ากับว่า 1 ร้านอาหารเนี่ยสำหรับคนไทย 55 คนแต่ในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยถ้าไปดูกลุ่มคนอื่นๆนะครับผมอย่างแบบว่าอินเดียเนี่ยนะครับอินเดียมีอยู่ประมาณ 4 ล้านคนแต่มีจำนวนร้านอาหารน่ะเท่ากับคนไทยนะครับผมก็คือมี 5,000 เท่ากันก็เท่ากับว่าร้านอาหารอินเดีย 1 อันนะเท่ากับเอาไว้เสิร์ฟคนอินเดียเองอ่ะ800 คนเลยนะหรือเม็กซิกันเองเนี่ยมีคนเม็กซิกันอยู่ถึง 36 ล้านคนในอเมริกาแต่มีร้านอาหารอยู่แค่ประมาณ 54,000 เองครับก็เรียกได้ว่า1ต่อ600นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโอ้โหไทยมัน1ต่อ55มันเยอะมากๆเลยอ่ะก็เรียกได้ว่าเยอะสุดๆอ่ะหรือแบบเทียบแบบให้จำนวนคนเท่ากันเลยไทยมีอยู่ประมาณ 300,000 เพราะว่ามี 5,000 ล้านเอธิโอเปียนะครับผมอยู่ในอเมริกาเนี่ยมีประมาณ 300,000 คนเหมือนกันแต่มีแค่ 500 ล้านเองนะครับผมก็แบบห่างกัน 10 เท่าอ่ะและนอกจากการที่เราเนี่ยโอ้โหจะสามารถส่งอาหารไทยไปทั่วโลกได้แล้วนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้เองเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยนะแต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันแหละสำหรับคนที่รักอาหารไทยอุ้ยได้กินที่บ้านอยากมากินที่ไทยจังที่ไทยมันจะอร่อยกว่านี้ไหมก็เรียกได้ว่านะครับผมนับตั้งแต่นั้นเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 200% เลยนะครับแต่อันนี้เองเนี่ยก็อาจจะไปถึงปัจจัยอื่นของความ globalization ที่ทำให้การเดินทางข้ามประเทศเนี่ยมันง่ายด้วยนะแล้วในบางครั้งเนี่ยก็มีโครงการอะไรแบบนี้นะว่าแบบให้มีคนไปลองชิมอะไรแบบนี้ว่าเฮ้ยอาหารเนี่ยมันถูกแบบมาตรฐานอะไรแบบนี้ไหมนะครับหรือว่าเรียกได้ว่ามีการแบบสนับสนุนโครงการนะครับผมสร้างเครื่องมาแบบว่าเฮ้ยตรวจจับรสชาติแบบเครื่องหุ่นยนต์ใส่เข้าไปอุ๊ยรู้เลยอันนี้รสชาติเป็นยังไงก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเราเนี่ยนะครับผมก็ลงทุนเรื่องอาหารค่อนข้างจะเยอะมากๆเหมือนกันนะครับและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวว่าทำไมนะครับในอเมริกาเนี่ยถึงมีร้านอาหารไทยเยอะมากๆเลยมีเกือบทุกเมืองเลยนะครับจริงๆเนี่ยมันก็ทั่วโลกนะครับผมแต่ที่ที่มันเยอะแบบโอ้โหเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นอเมริกานั่นเองครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อคลิปคลิปนี้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ความรู้แล้วก็ได้เรื่องราวเกร็ดน่าสนใจอะไรต่างๆไปจากช่อง Mystery World นั่นเองนะครับวันนี้ลาละบ๊ายบาย